ท่านผู้ชมเกือบถึงแล้ว ใจเต้นตุบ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 ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกเลย ไทสันก็ตื่นเต้นเหมือนกัน สวัสดีจ้าพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะ สำบายดีกันบ่จ้า มื้อนี้เนาะจ้า ก็เป็นวันที่ตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้น ตื่นเต้น บ่รู้จะอธิบายแบบใดดี นั่นแหละจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันที่จะไปรับของขวัญวันเกิดของน้ำนะจ๊ะ อย่างที่น้ำบอก ถ้าน้ำได้แล้วน้ำจะมาแชร์นะจ๊ะ สำหรับคนที่รอคอย จากที่รอมานานนานมากเนาะจ๊ะ ก็กลายเป็นของขวัญวันเกิด แล้วก็ของขวัญวันคริสต์มาสในชิ้นเดียวเนาะจ๊ะ ก็พากันออกมาแต่เช้าเนาะจ๊ะพี่น้อง ตอนนี้ตื่นเต้นหลาย มื้อคืนนอนหลับบ่ หลับๆ ตื่นๆ เด้อจ้ะ เพราะว่าตื่นเต้นเกินไป <laughs> นั่นล่ะ มื้อนี้ก็มีเฉลยให้เนาะ แต่ว่าตอนนี้กำลังขับรถไปรับเด้อจ้ะ จะพากันไปรับที่แมนเชสเตอร์เด้อจ้ะ ใช้เวลาขับรถประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะ น้ำพาไทสันมาพร้อม Thanks. Exciting. <laughs> Yes or no?
There you go.
Very. <laughs> I couldn't sleep last night. จ๊ะเอ๋ท่านผู้ชมเกือบถึงแล้ว ใจเต้นตุบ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 ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกเลย ไทสันก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
Use the left lane to turn onto Hardman's Road, then continue onto Thatchleach Lane.
ไทสันฮ่าฮ่ามากเลย โอเค โอเค พี่น้อง ตามตื่นเต้น ใกล้ถึงแล้ว
Use the left lane to continue onto Thatchleach Lane.
อีกประมาณ 2-3 นาทีนี่แหละจ้ะ เนาะ อันนี้เป็นบ้านคนเนาะ เฮามาฮับอยู่บ้านคน <laughs> หน้าตาตื่นเต้นมาก
Bit windy out there, isn't it?
Yeah,
Yeah, get back in your chair, girl.
Got a wind warning on the motorway when we're coming down, right?
Say hello. Hello. <laughs> Can't believe it. He's so big.
His little fat legs. When I took him to the vet yesterday, he turned into a statue. He was like that.
<laughs>
He wouldn't move his head, he didn't blink, he didn't do anything. He looked.
This is your baby.
Hello.
Oh, shut up, you grumpy.
<laughs> Sure.
No.
Not bad weight, nearly 10 kilos.
Not bad weight. Yeah.
Harness in there for him as well.
What, love? Oh, you got one.
Little harness.
Thank you very much, man.
Thank you.
My lino up, they ripped my wallpaper off, they chewed the cupboard door, they just about demolished my kitchen. <laughs>
Is he the daddy one?
Yeah, he's dad.
He's Daddy.
Yeah.
He's a top kid, eh?
His pedigree is excellent.
Runs away.
Yeah, he can be naughty.
Just ignores me and runs away.
Good boy. Yeah.
I had put his pedigree on that advert, didn't I?
Beg pardon?
His pedigree, I put it on the advert.
Yeah, I think you did do it, yeah.
Hey, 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 hey. Hey, stop.
Right, yeah.
What, like your own podcast, like?
Yeah.
Yeah.
Yeah, you can make some money on that, can't you?
Yeah.
Yeah, you can do, can't you?
He's a big, but he's very soft.
There's one with a, what you call it, where did they go? Sussex one, huh? They had a
Yeah, I didn't.
I'm tired.
Can't see.
Looks tired.
Yeah. Bit tired, isn't it? Right. What's that big lump down there? What is it?
Tyson.
Nice.
It's very, very nice.
Oh.
Hey, you're gonna be a big boy. Yeah.
You feeding him? Me. Oh. Tyson.
Watching them go.
Tyson.
Yeah, just boy.
Not for you, Tyson.
Not for you. For Puppy.
Boy.
Not away.
พี่วินทำที่นอนให้หมา อันนั้นผ้าที่อันมีกลิ่นของแม่เด้อจ้ะกลิ่นของแม่หมาเนาะเขาให้มาหนึ่งอัน ตอนแรกว่าสิใส่หมอนบ่ใส่ Look at him. <laughs> You looking after the baby? Good boy. Tyson, good boy. Hey.
You know what? This is your bed.
Mm.
Smell.
From
Smell it.
Gainsborough.
Yeah, your bed. Yep. Settled.
Hey, buddy.
Two videos in one day. Two videos in one day.
Yeah.
Oi. Question. Hey. It's not much flavour in it, yeah. Too small.
ตอนกลับที่น้ำบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าไอ้น้ำพยายามประคองเขานะ กลัวเขาตก ตอนแรกก็นั่งตัก พอนั่งตักแล้วก็คลานๆ ไปอันตรงกลางนะจ๊ะ น้ำรู้สึกว่าเขารู้สึกปลอดภัยมากกว่าที่มันเป็นแบบอิหยังที่แข็งๆ อะนะเนาะ แล้วก็บ่ปานใดตอนกลับ น้ำเอาผ้าขนหนูฮองอยู่เนาะจ้ะ ย้านเขาเยี่ยวใส่อิหยังซี้นะ แต่ก็ 2 ชั่วโมงเนาะ ก็นานเหมือนกัน แล้วก็เป็นครั้งที่สองที่เขาเคยขึ้นรถอิหยังซี้นะพี่น้อง น้ำดีใจแฮง น้ำตื่นเต้นแฮง เขาเป็นของขวัญที่ดีต่อใจน้ำมากมากๆ เนาะจ้ะ น้ำรอเขามานานมาก น้ำหาหมามาหลายเดือนมากเนาะ อย่างที่น้ำบอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าน้ำกำลังหาหมา หาเพื่อนให้ไทสัน ช่วงที่ใกล้ๆ งานวันเกิดน้ำอะ มีขึ้นมาขาย มีขึ้นมาโฆษณาก็จริง แต่ว่าราคาแพงเกินไป พ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ค่อยสวยนั่นนะ แฟนน้ำก็ว่า เบิ่ง ราคาแพงก็แพง เบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็บ่เป็นตาเบิ่ง แกก็หา ซอยกันหาไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะ แล้วทีนี้มีมื้อหนึ่งขึ้นมา ตอนน้ำก่อนจะนอนนี่ น้ำจะเปิดเบิ่งเนาะ ว่ามีหมาอิหยังบ่ซี้นะ ก็เบิ่งซุมื้อแหละ ดูทุกวัน ดูตลอดเวลาเนาะจ้ะ ว่าจะมีหมาอิหยังมาโฆษณาขายบ่ อิหยังประมาณนี้นะ กะน้ำก็เจอเขาเนาะ เจอเขา เจอไอ้หมานี่แหละ แล้วทีนี้น้ำก็แบบว่า น้ำก็ถามแฟนน้ำว่า เธอเห็นหมาบ่ บอกเห็น เห็น แล้วทีนี้ไอ้แฟนน้ำก็เลยโทรไปนำ ส่งเมสเสจไปนำ ประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าหมาเบิดแล้วเด้อ แต่ว่ามีตัวหนึ่งน่ะ ที่เขายังบ่ได้จ่ายค่า เขายังบ่ได้วางเงินดาวน์ ว่าซั่นว่า ถ้าเฮาเอาหมาเนี่ย เฮาต้องวางเงินไว้ก่อนนะจ๊ะ 300 ปอนด์เนาะ 300 ปอนด์กี่บาทล่ะ บ้านเฮา เดี๋ยวน้ำจะเอาขึ้นให้ ถ้า 6 โมงเย็นวันนี้ เขาไม่วางเงิน 300 ปอนด์ หมาตัวนี้จะเป็นของเธอเนาะจ้ะ มื้อนั้นน้ำแบบนั่ง นั่งเบิดมื้อรอว่า โอ้ สาธุ อย่าโอนเงินมาเด้อ อย่าโอนเงินมาเด้อ จั่งซี้นะ แต่ตามจริงแล้วน่ะ อะไรจะเป็นของเรา มันก็ต้องเป็นของเรานะเนาะ พี่น้องจ๋า น้ำก็รอ รอ รอ ทีนี้แฟนน้ำกลับมาจากเฮ็ดงาน เธอเห็นข้อความบ่ น้ำก็ถามแฟนน้ำ ยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งเลย ว่าซั่นว่า เข้าไปเบิ่งปุ๊บ เขาไม่ได้ส่งเงินมาให้ฉัน หมาตัวนี้เป็นของเธอ พะนะ น้ำแบบ โอ้ย พี่น้องดีใจแฮงเนาะ อันนี้เป็นความรู้สึกที่แบบก็ดีใจแฮงนั่นแหละ บัดทีนี้เฮาต้องรอให้เขา 8 อาทิตย์เนาะจ้ะ เฮาถึงจะไปฮับเขาได้เนาะ นั่นแหละ เป็นอิหยังที่น้ำอยากบอกท่านผู้ชมมาก แล้วแฟนน้ำบอกว่าบ่ต้องบอกดอก เอาไว้เซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมพร้อมกันเนาะจ้ะ ก็จะได้ดีใจนำ อิหยังประมาณนี้นะ น้ำบ่รู้ว่าจะอธิบายจั่งใดนะ น้ำตื่นเต้นพี่น้องจ๋า น้ำดีใจแฮงเนาะ สำหรับคนรักหมานะ จะเข้าใจน้ำมากๆ เลย ไทสันเป็นจั่งใดแน่กับน้อง ไทสันก็จะเลียน้องตลอดเวลาเลยเด้อจ้ะ น้องนี่เปียกไปเลยแหละ แต่ว่าเขาก็ค่อนข้างจะเบาๆ หน่อยนึงเนาะ น้ำว่าไทสันรู้นะว่าไอ้น้องเขายังเป็นเบบีอยู่เองประมาณนี้นะเนาะ น้ำคิดว่าหมาเขารู้โดยสัญชาตญาณของเขาอะเนาะพี่น้องจ๋า นั่นแหละ มื้อนี้ก็มาเฉลยให้แล้วเด้อจ้า ว่าของขวัญพิเศษสำหรับงานวันเกิดน้ำนี่เป็นอะไรนะจ๊ะ ก็เป็นน้องหมานี่เองเนาะจ้าพี่น้อง แฟนน้ำบอกว่าอันนี้เป็นทั้งของขวัญวันเกิด แล้วก็เป็นทั้งของขวัญคริสต์มาสนำเนาะจ้ะ น้ำก็เลยว่า เอ้า ฉันสิแกะอิหยังล่ะ ที่นี่ฉันได้แล้ว เพิ่นก็เลยว่า เอ้า เธอก็เอาหมาใส่กล่องวะ ทำท่าห่อแล้วก็ทำท่าเปิด แล้วบอกน้ำแบบนี้เนาะจ้ะ น้ำก็บ่เป็นหยัง น้ำได้หมา น้ำก็โอเคแล้วเนาะ ส่วนราคา ส่วนอิหยังเรื่องเนาะของน้องน่ะ เดี๋ยวน้ำจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำเห็นบ่นอนอยู่นี่ เห็นบ่ เห็นว่านอนอยู่นั่น นั่นแหละ ชอบคลิปน้ำก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำนำแน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้า โชคดีสู่ผู้คนพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย